สวัสดีครับ ครัวบ้านครับมื้อนี้ เมนู แกงหอยใส่บักอึครับผม นี่ครับ หอยขมเฮาครับหอยจูบครับ ซื้อมาหมู่บ้านนี่ครับ โลหนึ่งครับร้อยโลละ25ครับผม ถ้าเป็นบักหอยขัวนี่เฮาบ่ต้องแช่น้ำนะครับอันนี้เป็น เขาเจ้าไปงมมาครับ ก็ต้องเอามาแช่น้ำแต่ก่อนครับคืนหนึ่งมันก็จะ คายดินออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ แช่ไว้คืนหนึ่งครับ เป็นอย่างต่ำครับผม ใส่บักอึครับ อิตู่ลาวครับผม แล้วก็ ผักขะแยงครับ แต่ว่าขั้นตอน แรกเข้ามาล้างหอยครับแล้วก็ ไปต่อยก้นครับผม เดี๋ยวมาติดตามนะครับ จะแบ่งเฮ็ดจักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ วิธีการล้างนะครับให้เอาสากคนนะครับ ล้างหลายๆน้ำนะครับให้มัน น้ำดินมันออกนะครับ น้ำดินน้ำโคลนมันออก ถ้าเอามือคนเดี๋ยว ปากหอยมันจะบาดมือนะครับ เห็นบ่ครับน้ำดำๆก็จะออก เฮ็ดไปได้หลายน้ำครับ เริ่มขาวแล้วครับเริ่ม น้ำสกปรกออกไปหลายแล้วครับ นี่ครับ คันเอามือคนเดี๋ยวอย่ามันบาดมือครับ วิธีการก็คือเอาสากคนครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ สะอาดเรียบร้อยครับ ล้างไปหลายน้ำเติมครับจนขาวสะอาดหมดแล้วครับน้ำ นี่ครับ คนไปเรื่อยครับ ประมาณ10น้ำพู้นละครับ เอาจนน้ำใสพู้นละครับ จนมั่นใจว่าสะอาดนะครับ บัดนี้เราก็จะไปเอาก้นมันออกครับ ไปต่อยก้นออกครับ เพื่อเวลาเรากินเวลาเราจูบนะครับ หัวมันจะออกนะครับ ตัวนี้ถือว่า หน่วยตายหน่อยนะครับ หน่วยที่มันเน่านะครับ เพราะว่ามื้อวานเอามานี่เก็บออกแค่2หน่วยครับ เพราะว่าถ้ามันเน่านี่มันก็จะลอยขึ้นนะครับ เราเอาใส่น้ำมันจะลอยขึ้นคันหน่วยใดมันเน่านะครับ อันนี้คือ ยังสดๆอยู่นะครับ ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเฮ็ดจักครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวอาจจะเอาไว้ถ้าต้ม จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม ใน เมนูต่อไปนะครับมื้อนี้ก็จะเฮ็ดแต่ แกงใส่บักอึครับผม เดี๋ยวมาติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อยก้นกันครับผม ระหว่างต่อยก้นครับเราก็นึ่งข้าวไว้ก่อนครับผม กินแลงครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับ ต่อยก้นครับบัดนี้ เทคนิคง่ายๆครับผมต่อยก้น อันนี้คือ แม่เราพาเฮ็ดครับ อยู่บ้านก็เบิ่งครัวครับเข้าครัว เวลาแม่เฮ็ดกับข้าวครับ ก็จะมัก ไปเฝ้าครับ ไปเบิ่ง วิธีต่อยครับ ให้ต่อยตรง วงที่2ครับ วงแรกจะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นปลายสุด อันนี้เป็นวง2ครับ ให้ความหอยลงครับ ความหอยลงแล้วก็ เคาะครับผม นี่ครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดนนะครับ จะลองเบิ่งก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ มันต้องเอาปากขึ้นนะครับ บ่ได้เฮ็ดนานนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยครับ นี่ครับ มันต้องเอาปากขึ้นนะครับ มันต้องเอาปากขึ้นนะครับ เอาปากขึ้นแล้วก็กด ระวังมันบาดมือนะครับ ถ้ามีมีดผู้เฒ่าเคี่ยวหมากนะครับ เขาเอิ้นมีดหยังอ่ะ อันนั้นก็ง่ายครับหนีบใส่หนีบเอานะครับ เขาเจ้าขายก็มีอยู่ครับ เขาเจ้าแบบต่อยก้นแล้วก็คือหนีบแล้วครับ แต่ว่า เขาบ่ทันได้แช่น้ำครับ ก็คือมันยัง ดินมันยังหลายอยู่ครับ นี่ครับ คันต่อยใหญ่มันก็จะดูดบ่ขึ้นนะครับ เนี่ยต่อยประมาณนี้นะครับ คันต่อยใหญ่เกินไปมันก็จะดูดบ่ขึ้นเราก็ใส่ ไม้จิ้มฟันจิ้มกินก็ได้ครับ นี่ครับ เริ่ม ไป สองสามหน่วยเริ่มคล่องครับ แต่ว่าก็ระวังมือนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวกินเดี๋ยวสิสอน วิธีจูบหอยนำครับ จูบบ่ออกจูบจั่งใดนะครับ จูบก้นก่อนแล้วก็มาจูบหัวนะครับ เสียงดังแน่เด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ เฮ็ดบ่ยากครับ นี่ครับ ครับต่อไปก็เป็นเครื่อง แกงครับผมวันนี้เราก็ ตำพริกนะครับพริกแห้งกับพริกสดนะครับ เอาอย่างละ3หน่วยละกันครับ พริกแห้งจัก3หน่วย4หน่วยนะครับ พริกสดนะครับ พริกสดจัก2หน่วย นะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับผมจัก ครึ่ง หรือว่าจั่งใดดีหัวหนึ่งเอาจักประมาณ ครึ่งหัวครับ แล้วก็เกลือครับ เกลือจักครึ่งช้อนครับแล้วก็ หอมแดงครับผม โขลกครับอันนี้ โขลกให้ละเอียด เดี๋ยวเสียเวลาโขลกก่อนนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนครับผม ที่เฮ็ดใส่กระทะนี่บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆครับ เพราะว่าเฮ็ดใส่หม้อแล้วมันบ่เห็นนะครับ เครื่องที่เฮาโขลกไว้ครับ นี่ครับ หอมแดง ตะไคร้ พริก เกลือครับผม น้ำล้างครก ใส่ปลาแดกครับวันนี้ ปลาแดกจัก2ช้อนครับ 2ช้อนโต๊ะ ใส่ตอนมาพร้อม 2ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปก็ใส่บักอื้อครับผมบัดนี้ นี่ครับ ใส่หลายๆเลยครับบักอื้อเฮา 25 บาทครับผม เกือบแม่นครึ่งหน่วยหมดครับ ได้หลายขนาดครับ บักอื้อสุกเฮาก็จะเอาหอยลงครับผม บักอื้อเปื่อยครับ ใส่เวลาต้มไปสักพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ครับ ใส่บักอื้อไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะใส่หอยลงไปครับที่นี่หอยต้อยก้นเรียบร้อยครับ ตัวหน่วยใหญ่ครับผมเบิ่งทรงบักอื้อสิหลายกว่าครับผม น้ำพอดีแล้วครับ บ่ต้องเติมนะครับ เดี๋ยวน้ำอยู่ในหอยมันจะออกมาอีกครับผม เดี๋ยวเดือดอีกรอบนึงก็มาชิมรสกันครับผม หลังจากที่เราใส่ <coughs> หอยลงไปครับ ก็เดือดแล้วครับ ใส่ผงชูรสครับผม สังเกตว่าเนื้อบักอื้อนะครับ จะเริ่มเปื่อยครับผม แต่ว่าหอยสุกเร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวเราใส่ผงชูรสลงไป ก็จะชิมรสครับผม ชิมรสแล้วก็จะใส่ผักอีตูนะครับ กับ ผักขะแยงครับผม แล้วก็ต้นหอม นะครับ ก่อนสิปิดเตาก็ ใส่ข้าวคั่วครับผม ชิมรสกันเบิ่งครับ เข้มข้นครับผม นัวพอดีแล้วครับ บัดนี้ก็จะใส่ ผักอีตูครับ ผักอีตูแล้วก็ ผักขะแยงครับผม ใส่เลยครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หอยเฮาก็สุกแล้วครับ เพราะว่าหอยมันสุกเร็วอยู่ นะครับ ผักอีตู อีตูลาวครับผม ผักขะแยงก็เอามีดซอยใส่เลยครับ ตามมักครับ ใส่หน่อยใส่หลาย นะครับ นี่ครับ ผักขะแยง ใกล้จะเบิดหนามันแล้วครับ ต้นบ่ค่อยงามปานใดครับ เริ่มหอมแล้วครับ ใส่ผักขะแยงลงไป ผักอีตูครับ นี่ครับ <coughs> น้ำนี่บ่ได้หลายเกินไปนะครับ น้ำนี่เริ่มพอดีแล้วครับ เพราะว่าเราใส่ผักลงไปนะครับ โอ้ย หอมดีขนาดครับ วันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะครับ คนค่อยๆนะครับ นี่ครับบักอื้อเขาก็เริ่ม เปื่อยนะครับ ให้มัน เปื่อยใส่น้ำซุปน้ำแกงเข้าไปครับ ก็จะแซ่บครับผมมันนี้ เป็นน้ำออกเหลืองๆครับผม นี่ครับ เดี๋ยวชิมอีกรอบนึงครับ วันนี้เขาก็จะใส่ข้าวคั่วครับผมเป็นอันเซตครับ หอมผักขะแยงครับผม แซ่บนำกันเด้อครับ เพิ่มน้ำปลาอีกน้อยนึงนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับอันนี้ นี่ครับ ใส่ข้าวคั่ว ช้อนหนึ่งครับ ช้อนหนึ่งช้อนครึ่งก็ได้ครับ ปิดเตาเลยครับอันนี้ เป็นอันเสร็จครับผม นี่ครับ น้ำมันก็จะเข้มข้นครับ มัน ใส่ข้าวคั่วลงไปครับผม น้ำเข้มข้น กับแกงหอยจูบนะครับ แกงหอยจูบแกงหอยขมครับผม รอบหนึ่งครับหลังจากใส่ข้าวคั่วครับผม แซ่บๆครับผม เด้อครับกินข้าวนำกันครับครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ เมนูเฮาครับแกงหอย หอยจูบนะครับใส่ บักอือครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ ติบเข่าครับผม หนึ่งเข่าฮ้อนๆครับผม นี่ครับ ชิมน้ำมันก่อนครับ เข้มข้นครับผม นี่ครับบักอือ หอมผักขะแยงครับ หอยจูบนะครับ ต้องใส่มือนะครับ ต้องใส่มือ นี่ครับวิธีจูบ ถ้าจูบตรงหัวมันบ่ทันออกนะครับ ต้องมาจูบก้นก่อนนะครับที่เขาต่อยออก กินอย่างนี้นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม ขออนุญาตใส่มือเลยแล้วกันครับ บางหัวก็ออกเลยนะครับ หอยจูบนะครับ จูบเลยครับ ระวังเปลือกมันนะครับระวังฝามันนะครับ ฝาละไงบักหอย เข้มข้นครับผม กินข้าวเหนียวร้อนๆครับ หอมตะไคร้หอมผักขะแยงครับ หน่วยอ้วนดีขนาดครับ ไปบนถนัดก็ใส่ไม้จิ้มฟันก็ได้ครับ นี่ครับหัว หายไปในพริบตา ครับ เธอจะกินอิ่มกับเมื่อยหย่อนอยู่ครับ เทคนิคการดูด กินห่อนๆเลยครับจังแสบ นี่ครับดูดหัวบออกแล้วดูดก้นก่อน แล้วก็ดูดหัวครับ แสบครับผมกินข้าวแลงนำกันครับ คือมันดีขนาดครับ เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆครับ เมนูแบบ บ้านๆเฮาครับผม หอยกะ บ่แพงครับโลละ25 บาทแต่ว่าตลาดทางอื่นกับบ่มั่นใจคือกันครับอาจจะถูกกว่า บักอึก็ซื้อเอาจักครึ่งหน่วยครับ เขาเจ้าแบ่งขายอยู่ ผักขะแยง ผักอิตู่ลาวก็มัดละ5 บาทครับ อาจจะมืดแน่เด้อครับ ตามเคยครับนั่งกินหม่องเก่าเนี่ยนะครับ บ่ค่อยมีพื้นที่ จะมีงบพุ่นละครับจึงจะ ซื้อไฟขาตั้ง นะครับ หน่วยใหญ่ขนาดเด้อครับ เนี่ย ไปกับผักอีตู่ครับผม แซ่บๆครับผม บ่ดูเนาะคำนี้เนาะหรือว่า มันก็แซ่บอีหลีครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ ก็ คงจะขอตัว กินให้เบิดก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับกับเมนู แกงหอยนะครับ ใส่บักอึนะครับ วันนี้เฮ็ดง่ายๆครับ เมนูวัตถุดิบหาบ่ยากครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมีเมนูใหม่ๆนะครับก็ติดตามได้ที่ช่องนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ